โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็ไม่อยากจะโม้นะครับ ทุกคนก็ว่า พี่กลับมา cast เกม ROV แล้วนะครับทุกคน ก็แบบ หลังจากที่พี่ห่างหายไปนานเป็นปีนะครับ ตอนนี้พี่ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างไปบ้างหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเป็นปีเลยนะครับ เยสเคซีซั่น28โอ้โห มีของให้รับเพียบ เดี๋ยวผมขอรับของก่อนนะ โอเค โอ้โห ไม่ได้กลับมาเป็นปีนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ โอ้โห โคตรเท่ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นแบบว่าโหมด Go Battle อะไรประมาณนั้นกันเลยนะครับน้องๆ ก็แบบว่าพี่ก็ไม่อยากจะโม้ครับว่าแบบ โอเคครับ ใครที่อยากเล่นกับผมนะ เดี๋ยวผมจะ stream ในเฟซนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ SayDay TV นะฮะ ที่ขึ้นอยู่ ตรงเนี้ย ตรงนั้นอะ พี่ก็แบบเซียน เทวนานะครับ น้องๆ จะฟาร์มนะ โอเค เอาขาดป่าได้ไง เราก็ป่าไง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็รอนะครับ โอ้โห ก็แบบ โอ้โห แบบแรงก็แบบ โอ้ แรงตันนะครับน้องๆ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปบัฟฟ้าก่อนนะ โอ้โห ภาพอย่างสวยว่ะ 60 เฟรมด้วย เย็ดแค่ โอเค ผมก็เป็นเทพเจ้านะ ผมเล่นเก่งที่สุดในโลกนะฮะ
The cosmic winds guide me.
คันหัววะ โอ้ มึงอย่ามาลาดนะ โอ้ ใจเย็นดิ มาหลอด โอ้โห มาหลอดมันจะบวกเลยว่ะ เพิ่งเวล2เองเพื่อน ใจเย็น โอ้ ไม่เดือดเหมือนเมื่อคืนเลย
Infinity.
ไม่ไหวละ
An ally has been defeated. Executed.
โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เฮ้ยล่างได้นะล่างได้นะ ได้อยู่นะล่างอะ เอาดิเอาดิแวนอะแวนได้นะแวนอะ สวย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 หลวงปู่เข้มสวย
Defeated.
คลิกซี่ได้นะคลิกซี่อะผมมายืนวาร์ปอะไรตรงนี้มันบอดเปล่าวะ
You have defeated an enemy.
โง่โง่โคตรโง่เลย โอ้ทีมไก่เกิน
Tartarus! The cosmic winds guide me.
โอ้กลางกลางกลางไม่ได้วะ เฮ้ยบนได้อยู่นะ ใจเย็นดิพี่ โอ้พี่รีบเกิน มันเพิ่งต้นเกมพี่ หรือจะเอาฮะหรือจะเอา นี่ ตายไปดีตายไปดี
Have defeated an enemy.
โอ้โคตรเทพ <coughs> รุ่นผมก็ใช้เป็นแบบว่าเจาะเกาะประมาณ200ล้านนะครับ ก็มันจะทำให้แบบยิงนัดเดียวนี่แบบตายเลยนะ โอเค บัฟฟ้าก่อน ล่างได้นะล่างได้คลิกเซียบอทอะ หลวงปู่เข็มจะตายหลวงปู่เข็มจะตาย หลวงปู่เข็มดีได้นะ ผมไปเอาหลวงปู่เข็มดีกว่าโอ้โหโคตรคันเลย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ โอ้ฝั่งนี้ไม่มีแต่บอทเนาะ
Ultimate.
ไม่มีแต่บอท
An ally has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
มาหลอดได้นะมา หลอดอะ ดันเลยเพื่อนดันเลยเสียเวลา จบเกมตั้งแต่3นาทีเลย เฮ้ยช้างมาช้างมาระวังระวัง
Be afraid of the dark.
เฮ้ยสองเลยไม่ไหวไม่ไหว
Has been destroyed.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
Has been
เออผมจะตายจะตายจะตาย
Onslaught.
เก็บสอง ดันเลยเพื่อนดันเลย
Kill. An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ทำไมเพื่อนมันชอบยืนว้าแบบนี้วะ
Tower. An ally has been defeated.
Behold, infinity.
พี่ใจเย็นพี่ โอ้โหแบบพี่ก็เก่งเกิน เก่งเกินนะครับน้องๆ
I stand above the rest.
ผมจะดันเลยนะผมจะไม่พูดมากนะ
An enemy has been defeated.
ผมจะเอาบนนะ
Double kill.
มาดิ ให้สองเลย
That's it.
หลวงปู่เข็มเอาไงหลวงปู่เข็ม ตายไปดิหลวงปู่เข็ม
Legendary.
โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมไปลาดบัฟฝั่งมันนะ โอ้โหเก่งเกิน เดี๋ยวดันเลยดีกว่า 80นะครับ ดูดิดูดิดูเลือดดูเลือดโอ้โหแทบจะไม่ต้องใช้อันตีเลย
Legendary.
ดูป้อมนี่ครับ ดันเลยนะ พวกฝั่งมันเป็นบอท
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหจบเกม6 นาทีอะครับทุกคนอะไรเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Team has destroyed a tower.
Time in the world.
ดูช้างดูช้างผมจะฆ่าช้างให้ดูนะ โอ้โหดูเลือดดูเลือด เดี๋ยวผมเก็บหลวงปู่เข็มคาป้อมให้ดูเลย นี่คาป้อมมาดิ โอ้โหเล่นอย่างฉลาดเลย โอ้ยมาหลอดใจเย็นพี่ผมไม่อยากตายพี่
An enemy has been
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
Your team has destroyed a tower.
แต่ถ้าจะเอาก็ได้อยู่ นะ อยากตายไหมแวน โอ้โหดูการดูดเลือดผมครับ โอ้โหโคตรโหดอะครับตรงทน โอ้โหเล่นโหดอย่างนี้ไม่มีใครแล้วนะครับยกเว้นพี่คนเดียวนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ติดคี800อ่ะ
The cosmic winds guide me.
โอเคเดี๋ยวผมดันกลางเลยนะ เฮ้ยแวนจะตายแวนจะตายไปช่วยแวนก่อน แวนมันยืนวาร์ปอะไรตรงนี้เราแวน โอ้เพื่อน มันบอดเปล่าผมนี้ เดี๋ยวผมวอดเคสให้ดูเลยนะ
Triple kill.
The power courses through
Quad kill.
ผมเก็บ 5ครับ
An enemy has been defeated. Aced.
คีบไม่เข้าเลยคีบ เออใจเย็นใจเย็น
Sure shot. That's it.
Legendary.
เฮ้ยได้นะได้นะเออตาย ป้อมนี่กับป้อมเลย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเก็บ3
Triple kill.
The power courses through me.
จบเกมแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับทุกคน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รอข้ามมาหลอดสักตัวก็จบดีกว่า เนี่ยคาบอไปดิ เออใจเย็นใจเย็น โอ้โห เลยจบเลย โอ้โหทุกคน แบบว่าพี่ก็เก่งเกินนะครับอะไรประมาณนี้แบบว่าแบบพี่ก็ชนะนะครับน้องๆแบบ ก็แบบโหดเกินอะไรประมาณนั้นนะเนาะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับก็ แล้วเจอกับการแคส ROV ได้ใหม่นะครับก็ ไปบ๊ายบาย ไปเจอกันครับผม